เนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สองครับคลิปนี้จะพามา มาเดินตลาด อยู่ที่สุรินทร์เนาะ <laughs> นี่มาดูเมค้านี่ ผักผักก็มีเนาะ มีทุกอย่างเลย จาก บ่ายสามจนถึง สี่ สามทุ่มเลย พามาเที่ยวตลาดสุรินทร์ครับพี่น้อง โอ้มาดูโอ้จากอะไรจากอะไรนู่น ระวุ่นระเวียไปหมดแล้วนี่ นี่ก็ผัก นี่ไงครับ คนเยอะจัด นี่กล้วยก็มีครับพี่น้อง คนก็เดินกันวุ่นเลยนี่ มาดูบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ ฝนก็จะมาแล้วนี่ ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ มาดูเขาขายอะไรกัน
แบรนด์เจนยูไหมจ้าขวดละยี่สิบบาทจ้า
อันนี้ อะไรนี่ขายอะไร
ขายแบรนด์ค่ะพี่แบรนด์เจนยูแบรนด์เจนยูจ้าขวดละยี่สิบจ้า
แบงอะไร นี่
สักขวดไหมคะพี่
สิบบาทก็ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้จ้า
<laughs> อันนี้ครับขายแบง ซื้อหนึ่งแถมสองขวดเนาะพี่น้อง <laughs> สาวๆขายแบงด้วย โอ้ ยาย โอ้อันนี้ยายขายผัก อันนี้มีทั้งผักบุ้งผักกระเฉด มีผักอะไรบ้างนี่ มีหลายผักเนาะ ส่วนทางนี้ก็เดินนั่งตรวจ ตรวจแอลกอฮอล์เอ้ยไม่ใช่เอ๊ะตรวจ อุณหภูมิ ตรงนี้กำลังมีโรคระบาดอยู่ครับตอนนี้นี่ด่านตรวจนะ ตอนนี้ก็ คนก็ยิ่งเยอะมากเลยตอนนี้บรรยากาศก็ฝนฟ้าก็กำลังจะมาแล้วพี่น้อง โอ้ รถดีเยอะมากเลยอะ ระวุ่นระเวียไปหมด โอ้โห สาวๆเรียบเลยอะ วัดอุณหภูมิก่อนจะเข้าตลาดนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่โอ้ พาพี่น้องมาเดินตลาด คนเยอะแท้นี่ วุ่นวายหมดแล้ว นี่ครับ มังกรแก้วมังกร ไม่ค้าขายผักอีกแล้ว มีทุกอย่างเลยนะ <laughs> ไม่ค้าขายผัก ยับเลย คนจะมาแล้วพี่น้องเนาะเนี่ย มันจะมาแล้ว ผักบุ้งลอยฟ้า ส่วนอันนี้ระวุ่นระเวียโอ้โห ไม่สุรินทร์ยนต์คนเยอะจัง โอ้ยแล้วแล้วแล้ว นี่ครับสาวๆ เดินตลาดด้วยวะ โอ้ จากอะไรต่ออะไรระวุ่นระเวีย เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ พาไปชมไก่ กินอะไรดีวะนี่ น้ำเต้าหู้ครับ สิบบาทเหรอยาย อ่ะ สิบบาทเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบ สามสิบ ไม่มีแถมหรอ นี่ครับปลาตังโกไอ้ไปฮีปลาตังโก น้ำเต้าหู้ครับ ขายช่วงประมาณกี่โมงเนี่ย
ขายบ่ายโมง
บ่ายโมงถึง
ถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม นี่ไงใครไปผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เนาะอยู่ที่สุรินทร์ตอนนี้ผมเดี๋ยว ได้มาแล้วครับของฝากจากสุรินทร์
เขาไว้แล้วสิ
ของฝากจากยาย
อร่อยนะบอกเขา
อร่อยครับ
น้ำเต้าหู้
ท่านใดสนใจก็แวะได้เนาะ
สี่ร้อยเจ็ด
ขายถึง สามทุ่ม โอ้ยายยาย
สองถ้าหมดขายดีก็หมดก่อนสองทุ่ม
อ๋อสองทุ่ม ก่อนสองทุ่ม ครับผม พี่น้อง นี่ครับแม่ค้าก็สวยด้วย <laughs> ชิ้นละยี่สิบบาท โอ้โหยัดนะ แซนด์วิชสด เดี๋ยวเดินดูก่อน หมูก็มีนะพี่น้องโอ้มีหลายอย่าง อันนี้ปลาไอ้ไม่ใช่หมู
หมูมากินหมู
หมูสด ยายนี่ชอบขายหมูเนาะ
จ้า
<laughs>
ขายหมูขายหมูมา
ขายหมูมีไส้ก็มีไส้
ไส้อ่อนก็มีไส้ใหญ่ก็มีกระเพาะก็มีมีทุกอย่าง
ตอนนี้บรรยากาศ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพี่น้อง คนก็กำลังระวุ่น
แปดสิบบาทลูก เท่าไหร่ดีคะ
อ่าเดี๋ยวจะพามาดูข้างนอกครับอ๋อเขาถ่ายอะไรกันโอ้โห
อะไรจ้า
บรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงกว่าๆแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ